พุทธังอรหังพุทโธ ธัมมังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพัทธจิเจรุนิ เริ่มจากการดูพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นสิริมงคลครับ ก็วันนี้จะช่วยวัดประชาสัมพันธ์การเปิดจองรุ่นเฮงดีทวีคูณนะครับ สองปาฏิหาริย์เฮงดีทวีคูณ เริ่มที่องค์บูชาก่อนนะครับ องค์บูชาหน้าตักห้านิ้วนะครับ ก็คือองค์พ่อท่านคล้ายยิ้ม เผื่อบางท่านไม่เคยเห็นพ่อท่านคล้ายตอนท่านยิ้มสบายใจนะครับ ท่านยิ้มมีความสุขมากครับ ตามภาพนี้แหละครับ แล้วก็มีการสร้างนะครับ ทางวัดทวดเหมนครับ ก็สร้างมาเป็นพระบูชาหน้าตักห้านิ้วนะครับ เขียนข้างหน้าว่าเฮงดีทวีคูณ ขอ ยกหลีกนิดหนึ่งครับ ยกตาไข่หลีกนิดหนึ่ง นี่เต่าพ่อท่านคล้ายรุ่นแรกคาบเหรียญหัวนโมนะครับ ข้างล่างจะมีคำว่าเฮงดีทวีคูณนะครับ ก็คือรุ่นนี้จะรวมสองปาฏิหาริย์ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็คือทั้งพ่อท่านคล้ายทั้ง ตาไข่นะครับ ไว้ในเหรียญเดียวกันครับ อ่ะเรามาดูกันครับ ว่า องค์บูชาห้านิ้วนี่สวยมากนะครับ สวยเหมือนต้นภาพต้นแบบนะครับ เห็นไหมครับ เอาดูนะครับ ส่วนใต้ฐานนั้น จะมีการอุดใต้ฐานโดยใส่ ทั้งเหรียญและรอยองค์นะครับ เหรียญและรอยองค์ไว้ที่ใต้ฐาน ก็ จะทำโดยหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ ปีนี้ท่านอายุหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ ก็เราจะ มีการอุดใต้ฐานทุกองค์นะครับ ทุกองค์อุดใต้ฐานทุกองค์เลยครับ ก็ สร้างตามจำนวนจองนะครับ จองเท่าไหร่ มีการพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนเดือนนี้แหละครับ โอเคนะครับ ก็ ช่วงนี้ยังจองทันอยู่นะครับ จองทันแต่ต้องเร็วนะครับ ช่วงจองนั้นองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นครับ ผิวนวโลหะเห็นไหมครับ แต่ว่าหลังช่วงจองแล้วองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ฉะนั้นก็ จองเลยครับสวยงามครับสวยงามนี่ครับดูครับ ทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งครับที่ที่จะใส่ใต้ฐานนะครับโดยหลวงปู่อิมวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูนนะครับท่านจะใส่ ก็ สิ่งที่เราจะใส่นะครับเป็นไอ้ไข่ให้ที่ดินวัดครับ รุ่นนี้นะครับ สวยงามแจ่มชัดนะครับ ไอ้ไข่ให้ ที่ดินเห็นไหมครับด้านหลังเป็นที่ดินแล้วก็วัดครับ อันนี้จะเป็น เนื้อสวยงามนะครับ อันนี้วัดทางวัดเปิดให้จองเพียง ช่วงจองนะครับเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับช่วงจองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับหลังจองแล้วราคาจะสูงมากนะครับเพราะว่าสร้างน้อยครับ ผมก็เป็นเพียงฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ยินดีให้ดูความสวยของทุกเนื้อนะครับ นี่ครับ ดูครับชอบเนื้อไหนจำเนื้อไว้ครับ ไอ้ไข่ให้ที่ดินวัดครับ บุญใดจะสูงกว่าการให้ที่ดินวัดล่ะครับเพราะว่าวัดนั้น บุญนั้นอยู่ได้นับร้อยนับพันปีนะครับบุญจากการให้ที่ดินวัดครับ ไอ้ไข่ให้มีให้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดิน แล้วก็วัดทุกองค์มีเลขมีโค้ดนะครับอันนี้เป็นต้นแบบนะครับทางวัดให้ต้นแบบมาดูก่อนครับ มาดูทองทิพย์ครับทองทิพย์สวยเหมือนทองเลยครับ ไอ้ไข่ ให้ ที่ดิน วัด สิ่งนี้ก็จะใส่ไปใต้ฐานพระบูชาองค์บูชาห้านิ้วด้วยนะครับใส่ไปใต้ฐานด้วยใส่โดยหลวงปู่อิมปัญญาวุฒโธ วัดทุ่งนาใหม่นะครับเอาละครับ แล้วก็จะมีเหรียญด้วยครับนอกจากใส่ลอยองค์อ้อจะขาดไม่ได้เนื้อเงินครับนี่คือ เนื้อเงินแท้ครับเงินบริสุทธิ์ครับไอ้ไข่ ให้ ที่ดิน สวยกริบเห็นไหมครับที่ดินเนื้อเงินนี่สวยครับ วัดครับไอ้ไข่ให้ที่ดินวัดครับบุญใหญ่บุญหนักแน่นครับ เอาวางเนื้อเงินไว้ให้เห็นเห็นกันเลยครับ แล้วอีกเนื้อเนื้อทองชมพูครับอ้าว จะไม่ครบถ้าไม่ได้ลงเหรียญด้วยครับเหรียญก็จะใส่ไว้ใต้ฐานด้วยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ สองของดีที่นครศรีธรรมราชครับเทวดาดีที่นครศรีธรรมราช สองท่านนะครับ พ่อท่านคล้าย เทวดาเมืองใต้ครับ แล้วก็ตาไข่ครับ ไอ้ไข่ให้ที่ดินวัดครับ นี่ครับ สองปาฏิหาริย์เฮงดีทวีคูณนะครับ ชื่อรุ่นสองวัดสร้างร่วมกันนะครับ วัดทวดเหมนกับวัดควนประครับ สร้างรุ่นนี้ร่วมกันนะครับ นำโดยพระอาจารย์ทวัฒน์นะครับ พระอาจารย์ทวัฒน์ สันติธรรมโมนะครับ เป็นผู้สร้าง โอเคนะครับ ผมช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดสนใจครับ อย่าพลาดนะครับ เนื่องจากว่าสร้างน้อยแล้วก็ราคาเบาๆนะครับ ช่วงจองเนี่ย อย่างเหรียญนี่จองเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นในการจองนะครับ ก็อย่ารอให้หลังปิดจองนะครับ พร้อมแล้วก็จองกันเลยครับ เหรียญจองให้ครบทุกเนื้อนะครับ ลอยองค์ก็จองให้ครบทุกเนื้อครับ ท่านชอบเนื้อไหนก็จัดไปครับ เนื้ออย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ สวยงามนะครับ นวโลหะก็สวย รมดำ รมดำผิวนวะก็สวย อ่ะ ทองทิพย์ยิ่งสวยเหมือนทองเลยนะครับ ทองทิพย์สวยเหมือนทองเลยครับ โดยเฉพาะองค์บูชานะครับ ท่านจะไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับ องค์บูชาห้านิ้วพ่อท่านคล้ายยิ้มสบายใจพ่อท่านคล้ายไปนั่งตรงไหนตรงนั้นสำเร็จนะครับ ก็คิดถึงเทวดาดีที่นครศรีธรรมราชนะครับ คิดถึงพ่อท่านคล้าย คิดถึงตาไข่ครับ คิดดูองค์นี้เพียงช่วงจองเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรีบจองด่วนๆเลยครับ อย่ารอช้าครับ รีบจองเลยครับ ขอแนะนำว่าเช่าพระแท้จากทุกวัดได้บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับ เช่าพระแท้นั้นได้ทำบุญ ได้ธาตุหยาง ได้พลังจิต ฝ่ายดีมาเสริม พลังชีวิตให้กับเราให้กับครอบครัวของเรานะครับ เอาพระแท้พระดีไปไว้ที่บ้าน เพื่อเสริมพลังดีให้ทวีคูณนะครับ รุ่นสองปาฏิหาริย์เฮงดีทวีคูณครับ พ่อท่านคล้ายแล้วก็ ตาไข่อยู่ด้วยกันนะครับ เทวดาดีที่นครศรีธรรมราช อย่าพลาดนะครับ พบกันครับ รุ่นนี้พลาดไม่ได้นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกครับ รุ่น สองปาฏิหาริย์เฮงดีครับ ดูดูคำตรงนี้นะครับ เฮงดีทวีคูณนะครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ ขอบคุณมากครับผม วัดกวนประนี่เป็นวัดที่ได้รับเมตตาจากพ่อท่านไข่ตลอดมานะครับ พ่อท่านไข่วัดลำนาว ก็ เป็นวัด ที่ ได้รับเมตตาเป็นพิเศษนะครับ ก็มาดูกันครับ พ่อท่านไข่วัดลำนาวพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ รุ่นนี้น่าจองไว้กับบ้านเรือนกับที่ทำงานสถานที่ประกอบการของพวกเรานะครับ สวยครับ ยืนยันว่าสวย สวยทุกเนื้อครับสวยทุกเนื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับตอนราคาจองจะไม่จองได้ยังไงครับบุญใดจะเท่าไอ้ไข่ให้ที่ดินวัดครับ สวัสดีครับผม พุทธังอรหังพุทโธ